สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างค่ะ แต่เจ้าของบ้านเจ้าของที่ซึ่งอาจจะซื้อเข้ามาต่อหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาก็มีบ้านอยู่อีกหลังใกล้ๆหลังนี้ เขาไม่รื้อบ้านหลังนี้ก็คงจะเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเอาไว้ดู นี่คือลูกวอลนัทค่ะ ตอนช่วงนี้วอลนัทดกมากเต็มป่าไปหมดและร่วงกันเต็มป่า ไม่มีใครเก็บมาความจริงแล้ว วอลนัทคือถั่วชนิดหนึ่งที่กินได้ แต่คนที่นี่เขาไม่เก็บไม่ทำ เขาจะใช้วิธีการซื้อมากินค่ะ วันนี้เราเดินเข้าไปในป่าแห่งใหม่ นู่นมีรถจอดอยู่หนึ่งคัน จอดอยู่คงจะหลายปีแล้ว เพราะสภาพรถเก่ามากแล้ว เราสองคนรัดเลาะไปเพื่อจะไปดูแหล่งใหม่ ว่าป่านี้กวางจะเดินมากันเยอะแค่ไหน ค่อนข้างจะน่ากลัวสำหรับป่าที่เราจะไป เพราะบอกเลยมันชันมาก เดินเข้ามาได้สักหน่อยหนึ่ง เราก็พบโรงนาเก่าๆ ที่อาจจะเป็นของเจ้าของเดิม ซึ่งไม่ได้ใช้การ หรืออาจจะเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ ของการทำฟาร์มก็เป็นได้ เช้านี้อากาศหนาวเย็นค่ะ หน้าฤดูนี้คือฤดูฟอลหรือใบไม้ร่วง แต่อากาศหนาวแล้ว เมื่อเช้านี้อุณหภูมิแค่1องศากว่าๆเอง เนี่ยแหละก็ต้องใส่เสื้อหลายตัวหน่อย สวมหมวกด้วยเพื่อให้มันอุ่น แต่จะไปเข้าป่านะ คุณลุงบอก อยู่ต้องใส่สเวตเตอร์ด้วยเหรอ ก็ฉันหนาวนี่ คุณลุงเหมือนจะเตือนเป็นในๆว่า เดี๋ยวเชื่อไหมคุณจะต้องถอดมันออก เรายังไม่เคยเดินมาที่ป่านี้กันเลย แต่ลูกเขยคุณลุงได้คุยกับเจ้าของแล้วก็อนุญาตให้เราเข้ามาได้ วันนี้เราก็ไปสำรวจนู่น ที่มองขึ้นไปนะมันชันนะ ไม่ใช่พื้นเรียบ ชันขนาดที่เรียกว่ากว่า 45 องศาทีเดียว และที่เห็นนั่นคือความชันทั้งนั้นเลย คุณลุงถามว่าจะเดินขึ้นไปไหม หรือจะรออยู่ตรงนี้ ใครบอกเราว่าฉันจะรอ ยังไงฉันก็ต้องไป ค่อยๆไต่ขึ้นไป จะดูซิว่าเราจะทำได้ไหม ป่าแห่งนี้ไม่มีใครเข้ามาเดินเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเห็นรอยกวางได้อย่างง่ายดาย เราจะเห็นเป็นทางเดินของกวางที่ใช้อยู่ประจำ และบางที่ก็จะเป็นที่นอนพักผ่อนของกวาง บรรดาสัตว์ป่าหรือแม้แต่สัตว์ในปศุสัตว์ก็แปลกใจนะ ถ้าหากว่าเขาใช้เส้นทางเดินตรงไหน เขาก็มักจะนั่นไง นั่นคือทางเดินของกวางแหละค่ะเพราะป่านี้ไม่มีคนเข้ามาเดินค่ะ ว่าจะขึ้นมาแค่ระดับนิดเดียว แต่ไปไปมามา เราสองคนก็ปีนจนไปถึงข้างบนสุด ไปยืนแล้วก็มองก้มลงมา โอ้ เราสองคนก็เก่งนะ ก็ค่อยๆเกาะกิ่งไม้ขึ้นไปนั่นแหละนี่พอไปถึงด้านบน เราก็ปรากฏว่าไปเจอที่นอนของกวางหลายที่เลย พวกเธอปลอดภัยที่เนี่ยแหละ ตรงที่ฉันยืนก็คือที่นอนของกวาง คุณลุงสอนให้สังเกตทำให้เราสามารถจะตอบได้ว่าตรงไหนที่กวางเขานอน และตรงไหนที่กวางเขาถ่าย เหนื่อยค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นบนบอกเลยว่าเหนื่อยมาก เสื้อตัวที่คลุมมาเหรอ ถอดตั้งแต่ยังไม่ได้ถึงข้างบนแล้ว เพราะเหงื่อมันออก นี่นะ ขนาดเมื่อเช้าองศากว่าๆเอง การที่เราจะต้องปีนขึ้นมาในที่สูงๆ มันทำให้เราเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ข้างบนสุดของภูเขาก็สวยดีนะ เหนื่อยขอนั่งพักนิดนึง เสื้อตัวที่ใส่มาบอกว่าหนาวหนาว แล้วคุณลุงถามว่าต้องเอาไปด้วยเหรอ นั่นแหละมันอยู่ที่กระเอวฉัน เพราะตอนนี้ไม่ไหวค่ะ ขาแข้งก็ไม่มีแรง เหนื่อยแบบหายใจเสียงดังๆเลยแหละ <laughs> แม้กระทั่งเหลือเสื้อตัวเดียว ฉันก็ถลกมันขึ้นไปจนถึงเหนือเอว เพราะบอกเลยว่ามันร้อนมากแล้วตอนนี้ แล้วเราสองคนก็ค่อยๆเดินลงมาโดยเกาะละกิ่งไม้เลื่อยลงมา จนกระทั่งเรามาถึงข้างล่าง เมื่อมาถึงชั้นล่าง เราก็เลยพากันเดินเลาะป่าไป ก็ไปเจอลูกวอลนัทแบบนี้ตกอยู่เยอะทีเดียว เนี่ยล่ะ นี่คือวัฏจักรของมัน มันก็จะตกอยู่อย่างนี้แหละ ไม่มีใครมาเก็บ มีแต่เราเท่านั้นแหละที่เก็บเอาไปเพื่อทำถั่ววอลนัท อ้าว เมื่อคุณลุงพาเรามาออกอีกทางนี้ ว้าว นั่นมันบ้านร้างนี่ มีผีหรือเปล่านะ แต่ฉันไม่ใช่เป็นคนกลัวผี ฉันก็เลยเฉยๆกับบ้านร้าง แต่มันก็คงไม่มีคนอยู่อาศัยหรอก เพราะว่าดูสภาพจากร่องรอยรอบๆแล้ว ไม่มีใครอยู่ได้ เดี๋ยวตามไปชมกันอีกคลิปหนึ่งตอนบ่ายเราจะไปเอาห้างมาติดที่นี่แหละ ห้างล่าสัตว์ไง ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามา และมาเป็นกำลังใจให้กัน หวังว่าจะได้พบเพื่อนๆใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำอำลาไปก่อน อย่าลืมนะ อีกคลิปหนึ่งจะไปเอาห้างล่าสัตว์มาต่อ เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับเข้ามาติดห้างล่าสัตว์ที่นี่ ดูแลรักษาสุขภาพกันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ขยันอดทนรักครอบครัวนะคะ แล้วชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
This is a different field. You haven't seen this before. The other field was over there.